ออกตัวเกียร์สองสบายเลย ปื๊ดเลย
อืม
เป็นไงพี่ดีกว่าเก่าไหม
มีเวลาส่งตัวนี่ง่าย
ครับ คันที่รถพี่นี้ไล่คันที่577นะเนี่ย
<laughs>
ครับ500กว่าเกือบ600แล้วแหละ
ชิม
1.9ไหลไหมพี่ ดูไม้ดิมันเดินอย่างเดียวเลย
อ้าวไปแล้ว
<laughs>
อ้าวไปร้อยแล้วเหรอเนี่ย
ครับ พี่ลองเหยียบเลย
มันคล่องตัวเยอะ
ครับ
มันเหมือนมันส่งเวลาส่งง่ายเนี่ย
ครับ
ทุกทีกว่าจะไปอืดโอ้โห
ครับ
นี่เสียงเครื่องเงียบ
เสียงเครื่องเงียบเนาะ
อืม ไอ้ยา อ้าวร้อยเลย ไม่ทันมอง
<laughs> ไวนะพี่มันเดินไวนะปื๊ดเดียว
เมื่อเช้ามาไม่ใช่อย่างนี้นะ
ครับคนละคันเลยพี่
โอ้ยวิ่งสบายนะ
ครับไหลๆเลยพี่ พี่ลองเหยียบดิมันจะมาของมันเลยค่อยๆเหยียบอ่ะปื๊ดเห็นไหมเห็นไหม
เออ
เห็นไหมค่อยๆเหยียบอ่ะมาหมดอ่ะ จมไม้อ่ะ
สิบล้อ
0 ถึง 200นี่แป๊บเดียว
อืม โอ้
คนละคันเลยไหมล่ะ
อืม
ขับสบาย
ขับสบายเยอะ
ครับ
มันคล่องตัวขึ้น
ครับพี่
มันไม่อึดอัดอึดยาก เพราะว่าผมขับรถไม่นี่แล้ว ขับรถไม่ไวแล้ว แต่90 100อ่ะไปนู่นละ
ถ้าพี่จะเหยียบพี่ก็ค่อยๆแตะไปเลยพี่ปื๊ดเลย ไหลอย่างเดียว
มันขึ้นง่ายมันขึ้นไว
ครับพี่
ไม่น่าเชื่อนะ
<laughs> คนละคันเลยอะ โคตรประหยัดเลยนะพี่
โคตรประหยัดนะ
จริงประหยัดมาก
แล้วเครื่องเงียบด้วยนะ
ครับ
ทุกทีจังหวะที่ออกเงี้ยจังหวะที่ฉุดออกไปเนี่ยเสียงมันจะก้าว
ใช่มันจะสั่นพืดเลย
กว่าจะออกไปได้แต่ถ้าออกลอยไปแล้วนี่เนี่ย
ครับ ถ้ากว่าจะลอยได้นะอันนี้
แต่อันนี้ คือไปได้เลย
ไปได้เลยคือลอยแบบ อัดมาคือปื๊ดเลย
อืม เฮ้ย คาดก็นิ่มเลย
<laughs> ครบเลย ไม่ต้องคิดถึงเกียร์ออโต้ใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
<laughs> นิ่มเก็บเลย
โอ้ขับทางยาวนี่ต้องนวดนวดไปนวดขา
<laughs> เดี๋ยวเตรียมเลี้ยวขวานะครับพี่ โอเค ขอบคุณพี่มาก โอเคเดี๋ยวนะพี่นะ
ครับผม
ครับขอบคุณพี่มาก มาจากไหนนะพี่
มาจากโคราชครับ
มาจากโคราช ครับ โอ้ FC ตัวยงเลย <laughs> ครับครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่มาก